พี่ต่ายทาหนาๆตอนกลางคืนก่อนนอนนะทุกคน แล้วพอเวลาตื่นเช้ามาผิวมันจะมีความรู้สึกว่านุ่มๆเด้งๆผิวมีความอิ่มน้ำมากๆเลยทุกคนเหมือนแบบหลับพักผ่อนเต็มที่อะแต่ว่าแนะนำนะเอาไปแช่เย็นก่อนแล้วเอามาทาหน้าสบายผิวมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของ Rabbit ทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันในช่วงของใหม่มาแรงในเซเว่นคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่ต่ายจะมาพูดถึงเจลน้ำมะเขือเทศเข้มข้นถึง 99% ค่ะทุกคน ซึ่งเข้าผสานคุณค่าแตงโมแท้ที่มีความเข้มข้นถึง 10 เท่าด้วยกันนะคะ เป็นน้องใหม่มาแรงจาก อินน์บิวตี้ กระปุกนี้เลยค่ะ ซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าน่าจะประมาณเดือนที่แล้วมั้งพี่ต่ายเคยรีวิวตัวนี้ไป ตัวที่เป็นวิตซีอะโลทุกคนตัวนี้ออกมาก่อน ซึ่งสารสกัดหลักของเขาก็คือ ว่านหางจระเข้แล้วก็วิตามินซีเน้นผิวชุ่มชื่น แล้วก็เน้นผิวกระจ่างใสนะคะ แต่วันนี้เขามีน้องใหม่ออกมาเป็นเจลน้ำมะเขือเทศเข้มข้นถึง 99% ซึ่งเจลตัวนี้บำรุงได้ทั้งผิวหน้า แล้วก็บำรุงได้ทั้งผิวกายนะคะทุกคนกระปุกนี้เขาจะช่วยทำให้ผิวเปล่งปลั่งขึ้น ผิวมีออร่าขึ้นนะคะ ช่วยลดปัญหารอยแดงที่เกิดจากสิวได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการชะลอริ้วรอยอีกด้วยเหมาะสำหรับสาวๆที่อายุแบบพี่ต่ายคือแบบ 30 บวกๆขึ้นไปเนี่ยก็สามารถใช้ได้สบายเลยนะคะทุกคนกระปุกนี้นะนอกจากเขาจะมีสารสกัดหลักๆมาจากมะเขือเทศแล้วก็แตงโมนะคะเขายังมีสารสกัดที่มาจากวิตามินซีกลูตาไทโอนแล้วก็คอลลาเจนอีกด้วยค่ะที่ช่วยในเรื่องของการชะลอริ้วรอยอีกด้วยนะคะแถมกระปุกนี้เขายังเคลมมาเลยว่า1กระปุกนะคะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอ e ถึง 10 เท่าด้วยกันค่ะเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูเนื้อเจลของเขากันทุกคนเขาจะเป็นเจลใสๆแบบนี้ เห็นไหมจะเป็นเจลใสๆสีชมพูชมพูแบบนี้เลยนะคะแล้วกลิ่นน้องคือหอมมากกลิ่นน้องแบบหอมละมุนละมุนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเจลใกล้ๆกันนี่เขาจะเป็นเจลแบบนี้ นี่เป็นเจลใสๆแบบนี้เลยและเวลาทาลงผิวไปจะบอกว่าสบายผิวมากสบายผิวทาได้ทั้งหน้าทาได้ทั้งตัวทุกคนเวลาที่เราทาลงผิวตัวนะคะผิวก็จะมีความแบบ ฉ่ำๆอิ่มน้ำนางไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคือทาแป๊บเดียวนางก็ซึมเข้าผิวไปเลยเนี่ยดูสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากลองใช้นะคะสำหรับเจลมะเขือเทศของ อินน์บิวตี้ กระปุกนี้นะคะหรือว่ากระปุกนี้ทั้งคู่เลยเขาจะมีขายอยู่ที่ 7-Eleven นะคะในราคาเบาๆ69 บาทใช้ได้แบบนานนะถ้าสมมติว่าใช้แค่หน้านะคะตอนที่พี่ต่ายเริ่มใช้ตัวนี้นะถ้าใช้บำรุงผิวหน้าอย่างเดียวเนี่ยได้เกือบ2เดือนเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าทาทั้งหน้าแล้วก็ทาทั้งตัวนะคะอาจจะได้ประมาณเกือบเกือบเดือนนะคะก็ลองดูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วหวังว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆกันนะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย